อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ฉันพูดถึงก็คือ วันนี้ที่จะมาคุยกันเนี่ยนะคะก็คือกรณีของคางคก คางคกเขานัดนะคะ อันนี้ประเด็นนี้ก็คือ Entertainment Complex เนี่ยเป็นประเด็นที่คางคกเนี่ยนะคะ มันพยายามที่จะเอาทำเรื่องนี้ นะบอกว่าถ้าวันไหนรัฐบาลทำ Entertainment Complex นะคะมันจะชวนคนลงถนน และจริงๆแล้วตอนก่อนที่คือตอนที่พูดเนี่ยยังไม่มีเรื่องนี้ออกมานะคะมันก็ไปนัดกันแล้วว่ายี่สิบเอ็ดนี้นะคะ จะลงถนนกัน เผอิญ ดิฉันกำลังจะตั้งคำถามมาค่ะ ว่าการลงถนนครั้งเนี้ยนะคะปกติคางคกเนี่ยหน้าหนาวมันจำศีลเนาะ นี่ไม่ใช่หน้าฝนนะจะไม่มีคางคกที่ไหนออกมาล่าเริงเลยล่ะค่ะไอ้ควาย คือนัดชุมนุมกันเนี่ยจะคว่ำรัฐบาลจะนู่นจะนี่ถ้าปล่อยให้รัฐบาลเพื่อไทยยังอยู่หรือปล่อยให้รัฐบาลนี้ยังอยู่ประเทศชาติจะชิบหายล่มจม ดิฉันบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดนี้มึงออกมานะมึงลองมึงลองมึงลองทำให้ดูซิว่ามันจะมีคนที่คัดค้านหรือคนที่เห็นด้วยกันกับมึงเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าการชุมนุมในแต่แต่ละครั้งของมึงเพื่อที่จะมาเล่นงานหรือจะมาล้มหรือจะมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีคนเห็นด้วยเนี่ยมึงไม่ปล่อยมาเป็นปีหรอก ทักษิณกลับมานะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีหกเจ็ด นะคะ หกเจ็ดหรือหกดิฉันจำไม่ได้แล้วแต่เป็นปีแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามึงจะล้มเขาหรือมึงจะอะไรเขาเนี่ย มึงทำได้ไปนานแล้ว นัดลงถนนยี่สิบเอ็ดนี้มาดูกันค่ะ ในขณะเดียวกันกับสนธิแล้วก็สววันชัยอดีตสววันชัยวันนี้ก็เป็นมวยที่ถูกคู่ซัดกันไปซัดกันมาซัดกันให้นัวไปหมด แล้วจะมีเวลาหรือเอาเวลาที่ไหนคะที่จะออกมาไล่ทักษิณน่ะ นะคะ เพราะนั้นดิฉันบอกว่าวันนี้มวยถูกคู่ และก็สำคัญก็คือเขาเคยเป็นฝ่ายเดียวกันมาก่อนหมายความว่าเขาเคยเป็นฝ่ายที่ไม่ชอบทักษิณมาด้วยกัน แต่วันนี้ทำไมวันชัยถึงได้มาเชียร์หรือทักษิณแม้กระทั่งหมาแก่ พอมาพูดเชียร์ทักษิณพอมาพูดเชียร์รัฐบาลเท่านั้นแหละค่ะก็ถูกสลิ่มด่า สรุปเลยก็คือพวกมึงไม่ได้อยากจะเห็นประเทศชาติเจริญและพวกมึงไม่ต้องการที่จะเห็นนะคะรัฐบาลนี้ช่วยกันพัฒนาประเทศค่ะมึงต้องการเห็นคนของมึงเนี่ยเข้ามานั่งทำซึ่งเคยให้โอกาสพวกมึงแล้วมึงก็ไม่เคยทำได้ นะคะ และไอ้พวกที่ตอแหลคือมึงค่ะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นคะ ก็ดูสิคะวันนี้ บอกว่าถ้าสมมตินะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้จัดตั้งรัฐบาล นะคะ ในสมัยเนี่ย ยังไงก็ไม่จับมือกับเพื่อไทยคืออยากจะถามมึงค่ะไอ้เท้ง เพื่อไทยเขาอยากจับมือกับมึงนักเหรอ อย่าลืมสิคะว่า Entertainment Complex ที่ว่าเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่คนอะกลัว พวกที่ออกมาค้านนี่ฉันพูดได้เลยนะคะว่าแม่งกลัว นะคะ กลัวเพราะอะไรถ้าทำได้ เพื่อไทยจะเป็นว่าวที่มึงไม่สามารถที่จะแบบว่าดึงลงมาได้เลย ติดลมบนแล้วค่ะ นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ควรจะทำ และไอ้พวกที่ออกมาค้านนะฉันจะบอกโดยเฉพาะฝ่ายค้านที่วันนี้นะคะยังคงมีเรื่องของอาจจะมีตั๋วปารีสอะไรเป็นมาปะปายพอให้ได้แบบนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเป็นเรื่องของ Entertainment Complex สมมุตินะคะว่าโครงการนี้นโยบายนี้มีคนสนใจมีนักลงทุนต่างๆที่เขาเข้ามาสนใจเท่ากับว่าคนที่ค้านวันนี้ ก็ต้องถามตัวเองให้ได้นะคะว่าในที่สุดพรรคของตัวเองเนี่ยจะมีจุดยืนอะไรในการไปขอคะแนนจากประชาชน เพราะมึงไม่ใช่ฝ่ายค้านแล้วก็มึงเป็นพวกถ่วงความเจริญแล้วแบบนี้ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้ ไม่ว่าประเทศไหนๆ ที่ไหนๆในโลกมันต้องมีกลุ่มทุน และกลุ่มทุนพวกนี้แหละค่ะที่มีศักยภาพในการสนับสนุนพรรคการเมือง และที่ผ่านมานะคะฉันบอกว่าตอนที่ท่านนายกทักษิณยังไม่กลับเนี่ย ตอนนั้นพวกนี้ก็มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เข้ามาแต่พอทักษิณมาเท่านั้นน่ะใครๆก็ไม่กล้าที่จะมาปะมือหรอกค่ะเพราะนั้นพวกมึงจะต้องคิดกันใหม่ การไปมีศัตรูและด่ากลุ่มทุนหรือด่ากลุ่มเจ้าสัวหรือด่ากลุ่มที่เขาวันเนี้ยไปดูสิคะว่าใน dinner talk แต่ละครั้งเนี่ยมันรวบรวมไปด้วยคนแบบไหน กลุ่มอะไร นะคะ ดิฉันบอกว่าสมมุตินะคะว่าวันเนี้ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่คิดที่จะชู Entertainment Complex ขึ้นมา ซึ่งอยู่ใน Entertainment Complex ก็คือมันจะมีคาสิโนเนี่ย ก็ไม่ได้เดือดร้อน แต่เมื่อมันมีความคิดนะคะที่จะทำ ดิฉันบอกว่าเราก็สามารถที่จะเขียนกฎหมายอะไรต่ออะไรที่ที่จะทำให้มันไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากลัวหรือแบบแบบที่พวกมึงจะกลัวกันกลัวกลัวนู่นกลัวนี่จนกระทั่งไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมันไม่ไหวนะฮะ และกลุ่มทุนที่ว่าเนี่ยนะคะเขาก็ต้องการมอง ยิ่งรัฐบาลมีวิสัยทัศน์ในการจะลงทุนนู่นนี่นั่นเขายิ่งชอบ เพราะการลงทุนร่วมกับรัฐเนี่ยนะครับป้องกันความเสียหายเขาไม่ต้องไปกลัวว่าจะขาดทุน และไม่มีกลุ่มทุนที่ไหนนะคะจะไปสนับสนุนอะไรที่มันไม่ได้เป็นทำให้เขาได้ประโยชน์ มันต้องเข้าใจตรงนี้อันนี้มันเป็นเรื่องจริง นะไม่ต้องมาดราม่าไม่ต้องมาตอแหลว่าตัวเองนู่นนี่นั่น ไม่มีกลุ่มทุนที่ไหนหรอกคะที่สนับสนุนพรรคการเมืองเพื่อให้มึงไปนั่งมองตาประชาชนน่ะ ใช่ไหมฮะ อะไรที่มันจะเจริญก็ต้องยอมรับมึงล้างมันไม่อยู่หรอกหลายประเทศที่เขาเป็นประเทศที่เคร่งศาสนา นะคะประเทศเขาไม่ได้มีทรัพยากรอะไรที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนักลงทุน เขาต้องสร้างตรงนี้ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวเพื่อรองรับคนต่างชาติ มันทำได้ฮะ ส่วนประเด็นที่มาพูดถึงว่า สิ่งที่นายกทักษิณเนี่ยนะคะไม่พูดถึงนะหรือสิ่งที่ดรทักษิณไม่ได้พูดถึงประเด็นหลักที่ทักษิณไม่พูดก็คือใครคือนายกตัวจริงถามว่าเพื่อ เฮ้ยไอยุน มึงอาการหนักแล้วนะ
Groups that we're dealing with.
มึงลืมไปแล้วเหรอว่าประเด็นเนี่ย มันคือเรื่องที่เขาเนี่ยไป dinner talk เขาไม่ได้ปราศัยหาเสียง แล้วการที่ใครเป็นนายกตัวจริงเนี่ย คนอย่างมึงไม่รู้ก็เลิกเป็นสื่อเถอะค่ะ นะยุนบอกว่าเมื่อคืนนี้ทักษิณพยายามหาเหตุผลว่าทำไมคนไทยจึงขาดความเชื่อมั่น ทั้ง trust และ confidence ในเศรษฐกิจไทย แต่หลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับคำถามสำคัญที่สุดว่าใครคือนายกตัวจริงใครถามเขามีแต่มึงนั่นแหละค่ะ จะบอกให้นะว่านายกตัวจริงก็คือคนที่รับการโปรดเกล้า หรือมึงจะเถียงคะ คือมึงอะพยายามที่จะพูดถึงเรื่องกฎหมายความยุติธรรม แต่วันนี้คนที่ได้รับการโปรดเกล้าได้รับการโหวตในสภาขึ้นมาเป็นนายกทำไมถูกมึงตั้งคำถามว่าเป็นนายกตัวจริงหรือปลอม งงไหม นะงงไหม เพราะนั้นดิฉันบอกว่าไอ้พวกนี้คือทำไมคะมึงอิจฉา ส่วนฝ่ายค้านอย่างโรมเนี่ยนะฮะออกมาพูด จริงๆดิฉันอยากจะบอกว่า Entertainment Complex เนี่ย นะคะ ถามว่าระวังทุนจีนสีเทาระวังนั่นระวังนี่ นะคะกลัวไปหมด ถึงขนาดที่พูดบอกว่าจะไปสร้างทำไมเนี่ยประเทศนั้นก็จะสร้างประเทศนี้ก็จะสร้างสร้างมาแล้วคิดเหรอว่าจะมองแต่แง่ดีว่าคนเขาจะมาเที่ยวบ้านมึงเนี่ยเขาไม่ไปเที่ยวที่อื่นเหรอ เอาถ้ามึงคิดอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำหาเลยหรอกค่ะไอโรมมึงกลับไปเลี้ยงลูกเถอะ Entertainment Complex ระวังทุนจีนสีเทาระวังไทยจะกลายเป็นหับสำหรับการฟอกเงิน ทุกวันนี้ไม่ใช่เหรอ มันไม่ถูกกฎหมายไงก็เลยทำอะไรลำบาก ถามจริงนะคะพูดแต่เรื่องทุนสีเทาพูดเรื่องตั๋วปารีสบ้างสิ กรณีหนึ่งกรณีนี้อยากจะถามเหมือนกันนะคะว่า เรื่องของตั๋วปารีสเนี่ย มันทำให้สงสัยอะค่ะว่าทำไมพรรคนี้เนี่ยถึงได้ออกมา ขัดขวางทุกอย่างที่รัฐเนี่ยกำลังจะทำในเรื่องไม่ไม่ว่าจะเป็นแลนด์บริดจ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่เสมือนมันมันเสมือนว่าพวกคุณมันไม่ได้เป็นสสของคนไทยมึงเป็นสสของใครคะ ก็รบกวนถ้าจะเป็นสสนะให้กับคนอื่นเนี่ยมึงก็ลาออกไปแดกเงินเดือนเขาค่ะอย่ามาแดกเงินเดือนภาษีกูแล้วมาทำเป็นหวังดี Entertainment นะคะถ้าทำทำตามระบบของรัฐเนี่ย มันจะมีการเสียภาษีมันจะถูกต้องมันจะถูกกฎหมายแล้วกฎหมายก็จะสามารถควบคุมและดูแลได้ นะคะทำไมไม่คิดจะเอาสีเทาขึ้นมาให้มันขาวล่ะหรือมึงจะให้มันเทาอยู่นะจนกระทั่งดำ จีนหลอกจีนแม่งก็มาด่า ไม่มีนโยบายหาอะไรหรอกค่ะนอกจากด่าเพื่อไทย นะคะ ส่วนกรณีของอ่าที่มาพูดบอกว่า นะ กลัว ทำอะไรขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวฉันบอกว่ามึงไม่ต้องกลัวละค่ะ และไม่ต้องกลัวแทนประชาชนคิดดูนะคะถ้ามันมีการสร้างอะไรพวกนี้ คนไทยจะมีงานทำอีกเท่าไหร่
Groups that we're dealing with now.
เม็ดเงินตรงนั้นนะคะดิฉันบอกว่าเราก็สามารถตรวจสอบกันได้ถ้ามันเข้าระบบเนี่ยมันตรวจสอบเลย มันดีซะอีกกว่าที่จะมาให้มันอยู่ในเรื่องของสีเทาๆมันอยู่ใต้ดินทำไมเอาขึ้นมาสิ ไม่ว่าจะเป็นหวยบนดินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะวันนี้ดิฉันบอกว่าถ้ามันขึ้นมา มันไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะไปเล่นหรือแม้กระทั่งเรื่องของเหล้าเนี่ยที่มากำหนดเวลานู่นนี่นั่นเนี่ยคนเขาก็ไม่โง่ค่ะ มึงกำหนดเวลาเนี่ยนะก่อนที่เขามีเวลาที่จะซื้อสมมติว่าเวลาไหนซื้อเขาก็ไปซื้อตุนเอาไว้กินค่ะเขาไม่ใช่จำเป็นจะต้องรอ มันเป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่า ถ้าจะบริหารประเทศแบบนี้ก็โชคดีที่